สวัสดีค่ะเพื่อนมนุษย์มด วันนี้นะคะเราพาทุกคนมากินขนมกันค่ะ เป็นขนมขึ้นชื่อของอำเภอท่าใหม่นะคะ คนท่าใหม่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้านนี้ว่าร้านขนมไข่ท่าใหม่ค่ะ แต่จริงๆหลายคนก็ยังไม่ทราบชื่อจริงเขานะคะ เขาชื่อว่าร้านวัชรีเบเกอรี่ค่ะ แต่เขาไม่เรียกกันนะคะ เขาเรียกว่าขนมไข่ท่าใหม่ เป็นของขึ้นชื่อค่ะ ขายมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ ถามเจ้าของร้านแล้วเฮียปิ๊กนะคะ ก็บอกเราว่าขายมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ หลายคนอาจจะงงว่าอะไรนะ เหีย เหียคืออะไร เหียเป็นภาษาจันทบุรีค่ะ แปลว่าพี่ชาย หรือเรียกคนที่ผู้ชายที่อายุมากกว่านะคะ ที่ยังไม่แก่เท่าไหร่เนี่ย ว่าเหียเป็นการให้เกียรตินั่นเองค่ะ ก็ร้านนี้อย่างที่บอกกันนะคะ ขายมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี แป้งก็เป็นสูตรประจำตระกูลเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ ติดใจในรสชาตินะคะ ขนมจะมีกลิ่นหอมละมุนแล้วก็อร่อยค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่ขายนั้นก็ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปถึงบ่ายสองโมงนะคะ หรือบางทีของอาจจะหมดเร็วไปกว่านั้น ก็ถ้าเกิดใครอยากจะแวะไปรับประทานนะคะ ซื้อขนมอร่อยๆอบแบบร้อนๆจากเตาไม่มีของค้างเลยนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนได้ อยู่บริเวณข้างๆสถานีดับเพลิงย่อยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ยังแวะมาต่อเนื่องกับพี่เติมค่ะ แล้วก็เฮียปิ๊กเจ้าของร้านบอกว่าหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันปกติไปทานกันได้ถึงวันเสาร์เลยนะคะ หยุดวันอาทิตย์วันเดียวพักผ่อนค่ะ เจ้าของร้านบริการดีใจดีนะคะ อัธยาศัยดีเจอใครทักทายทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ชอบแบบเอา เนี่ยค่ะทำออกมาจากเตาแล้วก็จะเอาไม้จิ้มแล้วก็ให้ชิมฟรีก่อนนะคะ หลายๆคนประทับใจในจุดนี้แบบ service ดีมากเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือทำกันสดๆเลย มีสองหน้านะคะ เป็นหน้างากับหน้าลูกเกดค่ะ แล้วก็ขนมเนี่ยเมื่ออบเสร็จมาแล้วอ่ะมันก็จะยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะเอาพัดลมเนี่ยนะคะมาเป่าให้ด้านหน้ามันกรอบนอก นุ่มในนะคะ นี่ให้พี่เติมบรรยายให้เราฟังค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากมากนุ่มหวานหอมนะคะ อร่อยมากเลยจ้ะกินร้อนๆนะต้องกินร้อนๆ
อย่างที่บอกนะคะ กินกับกาแฟเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อยากให้ลองใครมาซื้อกินก็ลองดูนะคะ เอาไปกินกับกาแฟตอนเช้าค่ะ ขนมอร่อยขนาดนี้ก็ต้องจัดใส่ถุงไปฝากคนที่บ้านกันด้วยค่ะ จะได้กินกันทั่วถึงนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ กล้องมันก็จะเอียงๆหน่อยนะ เพราะเราไม่มีขาตั้งกล้อง นี่ค่ะ ขนมไข่ ขนมไข่ท่าใหม่ของขึ้นชื่อเมืองท่าใหม่ แต่เมื่อกี้ไปซื้อร้านคุณคุณปิ๊กมานะคะ ไม่ได้ซื้อเองพี่เติมให้มา หลังจากที่พี่เติมรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูมนุษย์มดรีวิวกันบ้างนะคะว่า มันจะรสชาติเป็นยังไง แต่ว่าเรากินประจำอยู่แล้วแหละ แต่เราจะบอกทุกคน ด้วยการกินแบบเรียลิตี้เลยค่ะ เพราะว่า ของขึ้นชื่อ หอมมาก นี่ มันก็จะนุ่มๆเด้งๆนะคะ อืม อร่อย มันคือ ขนมไข่ โบราณนะคะเขาสมัยก่อนน่ะ น่าจะสมัยโปรตุเกสเลยแหละค่ะ ขนมเนี่ยมันมีที่มา มันเป็นขนมที่เขาเรียกว่าขนมฝรั่ง จริงๆแล้วมันคือขนมฝรั่ง ถ้าเกิดเป็นแถบแถบ ทางกรุงเทพก็จะมีอยู่ ที่หนึ่งนะคะ ที่เขาก็ขายแล้วก็จะเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมฝรั่ง แต่จริงๆแล้วมันก็คือขนมไข่ค่ะ มันทำมาจากไข่ซะเป็นส่วนใหญ่ รสชาติเขาก็จะหวานหวานนุ่มๆ ละมุนละมุนหอมหอมหอมแบบ หอมแบบขนมไข่เลยค่ะ อธิบายไม่ถูกบางที่เนี่ย มันก็จะมีรสกรอบเอ้ยก็จะมีเอ่อสัมผัสที่กรอบนะคะเขาไปอบเพิ่ม แต่อย่างเงี้ย มันออกมาจากเตาสดๆ พี่เจ้าของร้านเขาจะเอาพัดลมเป่าค่ะ ถ้าเกิดว่ากินหน้าร้านสดๆเลยข้างนอกมันจะกรอบบางๆนิดๆ แล้วข้างในมันก็จะนุ่ม เอามากินกับกาแฟดำอ่ะอร่อยมากเลยกาแฟดำที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าขนมเนี่ยจะมีรสหวานอยู่แล้ว แล้วที่ท่าใหม่อ่ะ ขนมชนิดเนี้ยขึ้นชื่อมาก ใครผ่านไปผ่านมาก็จะแวะ อ่ากินขนมไข่ท่าใหม่เนี่ยค่ะ อืมอร่อยมากเลย เดี๋ยว เอาไปกิน ที่บ้าน ข้อเสียของมันคือ มันเปื่อยคอ มันต้องมีน้ำตาม มันต้องกินกับกาแฟ คนส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปตอนเช้าเหมือน ถ้าเกิดว่ากินปาท่องโก๋อะ เราก็จะกินกับกาแฟใช่ไหมคะ อันนี้เขากินขนมไข่กับกาแฟกัน ก็ ถ้าใครแวะมาที่ อำเภอท่าใหม่นะคะ แล้วอยากซื้อขนมกลับไป ทาน ให้แวะซื้อขนมไข่นะคะ ร้านคุณวัชรีหรือว่าคุณปิ๊กเบเกอรี่เบเกอรี่วัชรีหรือว่าคุณปิ๊กเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาร้านเขาตั้งอยู่ตรงถ้าเกิดถามชาวบ้านเขาก็จะรู้ว่าสถานีดับเพลิงย่อยอะค่ะ ตรงนั้น หรือไม่ก็อยู่ในบริเวณตลาดนะคะ ใกล้ๆใครเข้าไปในตลาดสดเทศบาลเมืองท่าใหม่หนึ่งก็ให้ถามคนแถวนั้นแล้วเขาก็จะบอกทางให้ เพราะว่าถ้าเราอธิบายมันก็จะยากนิดนึงแต่ว่ามันอยู่ในบริเวณตลาดอะค่ะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนชาวท่าใหม่กันนะ เพราะว่าขนมไข่ที่นี่เขาขึ้นชื่ออันดับหนึ่ง อย่าลืมมาเที่ยวท่าใหม่กันนะทุกคน จบ